เทคนิคการอ่านหนังสือกฎหมายให้เข้าใจข้อที่4นะครับก็คือการทำ output ให้กับเนื้อหาที่เราอ่านนะครับการทำ output คืออะไรผมจะให้อยู่แค่2อย่างก็คือมันก็มีอยู่แค่2อย่างแหละก็คือการพูดกับการเขียนการพูดเนี่ยผมแนะนำเลยนะกับใครที่เวลาอ่านหนังสือกฎหมายจบสักเล่มนึงหรือว่าสักบทนึงหรือว่าสักกลุ่มก้อนเนื้อหาหนึ่งผมแนะนำว่าให้ลองเอาเนื้อหานั้นนะลองไปติวให้เพื่อนดูนะครับถ้าสามารถถ้ามีโอกาสที่จะทำแบบนั้นได้นะลองไปติวให้เพื่อนดูลองไปพูดอธิบายให้คนอื่นฟังดูนะครับแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราอธิบายเนี่ยคนอื่นเขาเข้าใจแบบที่เราเข้าใจหรือเปล่าถ้าเราอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้แสดงว่าเราเข้าใจจริงๆและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเอาพุทมันที่เราเอาออกมาสอนคนอื่นเอาออกมาบอกคนอื่นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราตกผลึกในเนื้อหานั้นมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อแรกคือการเอามาสอนคนอื่นเอาพุทอย่างที่2ก็คือการเขียนนะครับการเขียนคือสมมติบางคนบอกว่าเฮ้ยสอนคนอื่นไม่ได้เพราะว่าบางคนแบบเรียนอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะครับแล้วก็แบบไม่ได้มีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนไม่ได้ว่างให้มานั่งสอนได้อะไรเงี้ยก็ใช้วิธีการเขียนได้นะครับก็คือการเขียนสรุปนะเวลาเขียนสรุปเนี่ยผมแนะนำนะเวลาทุกครั้งนะครับทุกวันนะพยายามทำนะถ้าทำได้พยายามทำทุกวันที่อ่านจบเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นบทหนึ่งหรือเอาตามเป้าที่เราตั้งไว้ทุกวันที่อ่านจบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาเนื้อหาที่เราอ่านจบแล้วเราเข้าใจเนี่ยลองเอามาเขียนสรุปสั้นๆนะครับลงในสมุดของเราก็ได้เราอาจจะมีสมุดสักเล่มหนึ่งเอาไว้จดสรุปแยกแล้วก็ลองทำสรุปในวันนั้นดูอาจจะทำเป็น mind map ก็ได้ทำแบบไหนก็ได้เอาตามที่เราเข้าใจเขียนสรุปให้มันสั้นว่าโอเควันนี้เราอ่านเนื้อหานี้หัวข้อนี้หัวข้อนี้พูดถึงมาตรานี้มาตรานี้มาตรานี้หลักคือแบบนี้มาตรานี้ข้อยกเว้นแบบนี้มีข้อสังเกตแบบนี้นะมาตรานี้มีตัวอย่างประมาณนี้ประมาณนี้นะครับให้เราเห็นภาพพอเราสามารถอธิบายโดยการเขียนสรุปแบบนั้นได้แสดงว่าเราเข้าใจเนื้อหานั้นจริงๆและอย่างหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขียนสรุปมันคือการ output ออกมาใช่ไหมแล้วยิ่งเรา output เราจะยิ่งแม่นในเนื้อหาตรงนั้นนะครับเรายิ่งจำได้แบบไม่ลืมข้อแรกและข้อที่2ทำให้เรายิ่งเข้าใจและยิ่งตกผลึกในเนื้อหานั้นมากขึ้นเพราะอันนี้คือข้อที่4ง่ายๆนะครับในการที่ทำให้เราอ่านหนังสือกฎหมายแล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับทุกคนลองเอาไปทำตามดูได้นะทั้งหมด4ข้อนะครับลองไปไล่ฟังทั้ง4ข้อนะครับแล้วก็ลองเอาไปทำตามทีละข้อทีละข้อดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ